ค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐฑีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าเรามองทิศทางของทองคำที่ลงไปต่ำกว่า 1,300 เหรียญแล้วเนี่ยนะคะ ประเมินการลงทุนช่วงนี้จะเกาะติดอย่างไรและกำหนดกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดีคะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทองคำหลุดระดับ 1,300 เหรียญอีกครั้งนะคะก็ถือว่าสัญญาณเป็นลบนะคะแต่ว่าในกรอบรายวันนะคะโอกาสที่จะ rebound ของราคาทองคำยังมีอยู่นะคะหลังจากที่มีการปรับตัวลงไปแรงแล้วก็เมื่อวานก็ลงไปทำจุดต่ำสุด 1,279 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็จะให้กรอบราคาทองคำของวันนี้นะคะโอกาสที่จะ rebound ไปแนวต้านบริเวณ 1,285 เหรียญแล้วก็ 1,290 เหรียญก็มีอยู่นะคะส่วนแนวต้านถ้าเป็นเงินบาทนะคะจะตกบริเวณประมาณ 19,150 บาทแล้วก็ 19,200 บาทนะคะก็แนะนำว่าถ้าราคาทองคำมีการ rebound ขึ้นมาบริเวณนี้นะคะก็อาจจะเปิด short position ได้นะคะแล้วก็เก็งกำไรในระยะสั้นนะคะอาจจะมีการปรับตัวลงต่อนะคะแนวรับของวันอยู่ที่ระดับ 1,270 เหรียญแล้วก็ 1,260 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะถ้าเป็นเงินบาทจะตกบริเวณประมาณ 19,000 บาทแล้วก็ 18,900 บาทนะคะแต่กรอบการเคลื่อนไหวของสัปดาห์เรายังให้กรอบด้านล่างที่ระดับ 1,250 เหรียญที่ระดับประมาณ 18,800 บาทแล้วก็ด้านบนที่ระดับ 1,315 เหรียญ 19,450 บาทนะคะยังไงก็ตามนะในช่วงนี้ปัจจัยที่จะมาสนับสนุนราคาทองคำจะค่อนข้างน้อยนะจะเห็นได้ว่าปัจจัยที่กดดันราคาทองคำก็มีอยู่หลากหลายปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นการขายของกองทุนที่ยังมีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อวานก็มีการขายออกมา 2.10 ตันจากกองทุน SPR นะคะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างเมื่อวานยอดขาดดุลการค้าของสหรัฐก็ลดลงนะคะต่ำกว่าที่คาดแล้วก็ต่ำกว่าเดือนก่อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะก็แนะนำ trading ในกรอบแล้วก็น่าจะเป็นลักษณะที่เป็น sideway down ต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างวันพฤหัสก็จะมีจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานในสัปดาห์ที่ให้ติดตามค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะก็ถือว่าเป็นการประเมินทิศทางของราคาทองคำนะคะที่อาจจะมีโอกาสในการเคลื่อนไหวตามปัจจัยเศรษฐกิจด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะสำหรับประเทศจีนเองนั้นก็มีการประกาศล่าสุดนะคะในการที่จะนำเข้าทองคำจากฮ่องกงลดน้อยลงโดยเดือนล่าสุดเนี่ยปรับลดลงไปถึงประมาณ 4.8% ค่ะหลังจากที่มีการคุมเข้มในการที่จะใช้ทองคำนะคะเป็นตัวกลางหรือว่าสื่อกลางในการทำธุรกรรมทางการเงินนั่นเอง